ข้อสอบ PAT ตุลา59นะครับ ข้อที่ 8 นะครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่อง
แคลคูลัสเพราะว่ามีคำว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะจริงๆก็คือกอไก่กับขอไข่ก็เป็นพวกฟังก์ชันธรรมดา นะเป็นฟังก์ชันธรรมดานะข้อกอไก่ครับ เขาบอกว่าถ้า a มีค่าอยู่ระหว่าง0กับ1แล้ว fa มากกว่า f 2ลบ a ถูกหรือผิดทำยังไงครับ
แทนลองแทนค่า
แทนเลขก็ได้ลองแทนเลขดูก่อนนะเอาแบบง่ายๆก็คือแทนเลขนะครับเราแทนตัว a ที่มันมีค่าอยู่ในช่วงนี้ a เป็นอะไรดีครับ
1/2ค่ะ
1ส่วน2แล้วกันเนาะ1ส่วน2เราใช้1เราใช้เป็นเศษส่วนหรือทศนิยมอ่ะ
เศษส่วน
เศษส่วนแล้วกันนะเอาที่เราแทนจริงๆนะครับเราลองใช้ a เป็นเศษ1ส่วน2ก็กลายเป็น f 1ส่วน2มากกว่า f อะไร2ลบ1ส่วน2
3ส่วน2
3ส่วน2แทนค่าเข้าไปนะครับ f 1ส่วน2เอา1ส่วน2แทนเข้าไปในโจทย์ยกกำลัง3ครับ
1ส่วน
1ส่วน8ลบกับ3คูณ
1ส่วน
1ส่วน4บวก4นะ เอา3ส่วน2แทนเข้าไปในโจทย์ครับ
20
27ส่วน8ลบ3คูณ
หนึ่งเอ้ยไม่ใช่คนเก้า
9ส่วน4บวก
สี่
4โอเคงั้นเราตัดเลข4ทิ้งเลยนะสองข้าง ไงดี ทำส่วนให้เหมือนกันเหรอ ทำส่วนให้เป็น8เนาะ ทำส่วนให้เป็น8ก็กลายเป็น1ลบกับ6นะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำส่วนให้เป็น8 27ลบกับ
54
เอา2คูณเข้าไปอีก9 6 54ใช่ไหม9 6 54ถูกนี่ลบกันทางซ้ายได้เลยตัดส่วน8ออกเลยนะ ตัดส่วน8ออกเลยนะครับ ลบ5มากกว่า ลบ27จริงไหม
สี่
จริงเนาะโอเคอ่ะแสดงว่ากอไก่จริงนะ ขอไข่นะครับอ่ะเติมมาดูขอไข่ ขอไข่เขาบอกว่าfx เนี่ยน้อยกว่า4สำหรับทุกจำนวนจริง x ที่น้อยกว่า0เราก็จับ fx น้อยกว่า4แล้วกันนะ fx ก็คือโจทย์นะครับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก4น้อยกว่า4ก็แก้สมการนี้แล้วดูว่ามันน้อยกว่า4สำหรับทุกจำนวนจริง x ที่น้อยกว่า0ไหมโอเคแก้ยังไงครับ
อืม
ตัด4ออกก่อน ย้าย4เป็นลบกันนะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น0เนาะ ทำไงต่อครับ
หนึ่งตัวร่วม
ดึงตัวร่วมนะครับดึง
x กำลังสอง
x กำลัง2ออกไป เหลือ
x ลบสาม
x ลบ3ถ้าเป็นกำลังคู่ต้องตัดทิ้งนะแล้วใส่เงื่อนไข กำลัง2นี่ก็ตัดทิ้งโอ้ ตัดทิ้งแล้วเขียนเงื่อนไขว่าอะไรโดยที่
ไม่เท่า 0
x ไม่เท่ากับ0เงื่อนไขเป็นไม่เท่ากับเพราะโจทย์มันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับโอเคครับลากเส้น มีแค่ค่าเดียวคือเลข3บวกลบเอาช่องบวกหรือลบ
ลบ
ลบนะแล้วก็เอาเงื่อนไขไปใส่ตอนจบนะคะเงื่อนไขคือ x ไม่เท่ากับ0 0อยู่ตรงนี้ แปลว่า สำหรับจำนวนจริง x ที่น้อยกว่า0เนี่ยก็คือทุกตัวที่น้อยกว่า0 fx เนี่ยมันน้อยกว่า4หมดเลยก็ถูกเนาะ โอเคนะ สุดท้ายคอควายเขาให้หาอะไรคะ ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์หายังไง
ดี
ดิฟแล้วก็จับเท่ากับ0นะคะ f dash x เท่ากับ 3x ดิฟดิฟดิฟ
3x กำลัง
กำลัง2ลบ
หก
6x จับเท่ากับ0นะดึงตัวร่วมค่ะ
x สาม
ดึง 3x ออกมาอ้าวเวรกรรม ดึง 3x ออกมาเหลือ
x ลบสอง
x ลบ2นั่นได้ค่าวิกฤตออกมา2อันนะคะ x เท่ากับ0กับ x เท่ากับ2เขาบอกว่ามันจะมีค่าต่ำสุดตรงที่ x เป็น2เราก็ตรวจสอบว่าตรงที่ x เป็น2อ่ะได้สูงหรือต่ำตรวจยังไงคะ
ดิ
ดิฟอีกรอบ f dash dash x เป็น
หก x ลบ
6x ลบ6แทน2เข้าไป f dash dash 2เป็น6ไหม
สอง
เป็น6ไหม
หก
ได้6 6ก็คือมากกว่า0มากกว่า0เป็นสูงสุดหรือต่ำสุด
ต่ำสุด
เป็นจุดต่ำสุด แสดงว่าตรงที่ x เท่ากับ2อ่ะจะเป็นต่ำสุดสัมพัทธ์จริงไหม
จริง
จริงอีกนะตรงที่ x เท่ากับ2มันจะได้เป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ เขาไม่ได้ให้หาค่าไม่ต้องไปแทนนะคะแค่นั้นก็พอตอบข้อ
สี่
4นะคะก็คือถูกหมดเลย